สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเซลเดียนะคะ วันนี้หน้าตาบรรยากาศแปลกๆไปใช่ไหมคะ วันนี้เซลเดียอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่แถวบางใหญ่แถวนนทบุรีแถวๆนี้เนาะมาพบกับเซลเดียแล้วก็ทีมงานได้นะคะ วันนี้เราอยู่กันถึง 7 วันเลยนะคะ ก็อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 เลยค่ะ เข้ามาพบปะมาพูดคุยมารับโปรโมชั่นดีๆกันได้นะ มาวันนี้เดี๋ยวเดียพาดูว่าเราเอารถรุ่นอะไรมาโชว์กันในงานนะคะสำหรับรถที่เราเอามาโชว์กันในวันนี้นะ เราเอานิสสัน Kicks มาโชว์นะคะ เป็นรถที่บอกก่อนเลยว่าขายดีที่สุดของนิสสันเราตอนนี้เลยนะ คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือเร่งแรงขับสนุกนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้า บอกก่อนว่ารถคันนี้ feeling ในการขับขี่ค่ะ มันก็คือรถไฟฟ้าคันหนึ่งเลย แต่ข้อแตกต่างคือเราไม่ต้องไปเสียเวลาจอดชาร์จนานๆเนาะตัวนี้เราเติมน้ำมันเต็มถังขับได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็การทำงานนะคะคร่าวๆรถคันนี้นะ เรามีเครื่องยนต์ไว้ปั่นไฟเท่านั้นนะคะ แล้วการขับเคลื่อนทั้งหมดอยู่ที่มอเตอร์ไฟฟ้าเลยนะคะ และตอนนี้นะลูกค้าเราขยายโปรนะคะ มีแถมแพ็กเกจ safe safe เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ถึง 10 ครั้งเลยนะคะ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 5 ปี ถือว่าขับกันไปยาวๆ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวรถเลยเนาะสำหรับวันนี้ค่ะที่เราเอามาโชว์จะเป็นรุ่น Autech เป็นตัวท็อปสุดของเราเลยนะคะ ราคา 980,000 บาทค่ะ ชุด Autech ชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่งพิเศษที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ด้านหน้าจะมีโลโก้คำว่า Autech แล้วก็จะมีตัวสเกิร์ตรอบคันที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ หมายความว่าสเกิร์ตชุดแต่งทั้งหมดที่เราเห็นตอนนี้ จะอยู่ใน warranty ตัวรถทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัว Autech เรามีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีเทาหลังคาดำตัวที่โชว์อยู่นี้ มีสีขาวหลังคาดำ สีน้ำเงินหลังคาดำแล้วก็สีดำล้วนค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัว Autech เนี่ยล้อแม็กเขาจะแตกต่างกับเพื่อนๆเนาะตัวนี้ล้อแม็กเขาจะเป็นลายสีดำแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความสปอร์ตขึ้นมาเนาะแล้วก็ดูแตกต่างกับในรุ่นของ VL V แล้วก็ตัว E ด้วย แล้วก็ตัว Autech นะคะ หูกระจกด้านข้างน้องจะเป็นสีเงินนะคะ ทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าสีเทา สีขาว สีดำหรือสีน้ำเงิน หูกระจกจะเป็นสีเทาอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัว body ทั้งหมดนะคะ ตัวของ Autech กับ VL จะเป็นสี two-tone เนาะ ภายในของตัว Autech ตัวนี้จะมีข้อแตกต่างกับตัว VL นิดนึงก็คือตัว Autech เนี่ยภายในเขาจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ตัวน้ำเงินของจริงๆน้องเนี่ยเป็นน้ำเงินที่ดูดีดูสวยนะคะ แล้วก็ ดูหรูมากๆด้วย มาดูต่อของตัวภายในด้านหลังกันนะคะ ภายในด้านหลังก็จะเป็นสีน้ำเงิน แบบนี้เลยน้ำเงินตัดดำแบบนี้เลยค่ะ ระบบการขับขี่ของรุ่น VL กับ Autech นะคะ ฟังก์ชันในการขับบอกก่อนเลยว่าเหมือนกันทุกแบบนะคะ แตกต่างกันในเรื่องของตัวชุดแต่งเนาะสำหรับลูกค้าที่เป็นสายแต่งชอบการแต่งแล้วก็อยากได้ความมั่นใจนะคะ ในตัว warranty ก็เลือกเป็นตัว Autech ได้เลยสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เน้นแต่งนะก็ไปตัว VL ได้เลย ถ้าเป็นตัว VL ก็จะมีสีให้เลือกเยอะขึ้นด้วย สำหรับด้านหลังของตัว VL กับตัว Autech เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น V กับ E จะไม่เหมือนกันเนาะถ้าเป็นตัว VL กับ Autech เขาจะมีแผงทับทิมด้านท้ายเนี่ยตกแต่งเพิ่มเข้ามาให้นะคะ แล้วก็อย่างที่เดียบอกมันจะมีพวกชุดสเกิร์ตตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้ในสำหรับรุ่น Autech นะคะ แต่ในตัว VL เขาจะไม่มีเนาะ แล้วก็ภายในบรรยากาศรวมๆนะคะ ก็จะมีรถให้เลือกชมหลายแบรนด์เลยนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นแบรนด์นิสสันเนาะก็สามารถติดต่อทักมาหาเดียได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้อยู่แถวนนท์นะคะ หรือไม่ได้อยู่แถวบางใหญ่ อยากได้โปรดีๆทำยังไงดีคะคุณเดียก็สามารถโทรมาหรือว่าสามารถทักไลน์แอดมาหาเดียได้นะคะ เดียก็จะบอกโปรโมชั่นดีๆไปให้ค่ะ แล้วก็โปรนี้นะคะก็ยังได้รับ warranty นะคะ สูงสุดถึง 7 ปีเลยนะคะ ก็ขยายโปรจากงาน Motor Expo มาเนาะตัวนี้ก็จะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็รวมๆประมาณนี้นะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ วันนี้จะไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ